Xiaomi 12 Ultra เผยภาพล่าสุดจัดเต็มด้วยกล้อง Leica 4 ตัวนะครับ พร้อมกับความแรงการชาร์จที่เร็วถึง 120 วัตต์ ผสานกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 บนดีไซน์เซรามิกสุดแกร่ง ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ Realme C30 เผยภาพ render ลุ้นเปิดตัวในช่วงเดือนนี้กับชิปเซ็ต 4G ตัวแรงพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ 6.56 นิ้วแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีรายงานนะครับออกมาอย่างยาวนานสำหรับ Xiaomi 12 Ultra ว่ากำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนั้นเร็วๆนี้นะครับ โดยมาพร้อมกับความพิเศษในเรื่องของกล้องนะครับที่มีพัฒนาร่วมกับแบรนด์ Leica ล่าสุดก็มีภาพ render แบบชัดๆของตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ภาพดังกล่าวนะครับถูกเปิดเผยมาจากแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือได้อย่าง OnLeaks นะครับที่ร่วมมือกับ Zoom Autonus ได้มีการสร้างภาพ render 3 มิติของ Xiaomi 12 Ultra โดยอ้างอิงจากข้อมูลไฟล์ CAD นะครับที่รับมา ที่กล่าวมานะครับในเบื้องต้น โดยจะเห็นได้ว่าขอบเนี่ยมีความโค้งนะครับมีพื้นที่ที่ดีมากในเรื่องของกล้องเซลฟี่ก็มีการเจาะรูเอาไว้นะครับ และในส่วนของกล้องหลังเนี่ยเขาจัดมา 4 ตัวด้วยกันครับพร้อมเซ็นเซอร์ต่างๆ ซึ่ง ช่วยถ่ายภาพเนี่ยได้ถึง 3 ตัว โดย Xiaomi 12 Ultra นั้นจะประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลักนะครับ 50 ล้านพิกเซล OIS กันสั่น Ultra Wide 50 ล้านพิกเซลครับ Periscope 48 ล้านพิกเซล และ Portrait 16 ล้านพิกเซลครับ ในส่วนของประสิทธิภาพการทำงานนะครับ ดูตามรายงานเนี่ยระบุว่า Xiaomi 12 Ultra นั้นอาจจะมาพร้อมกับชิปเซ็ตประมวลผลระดับเรือธงในเกรดใหม่ที่ชื่อว่า Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 ทำงานควบคู่กับ RAM 16 GB ครับ แล้วก็ ROM 512 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 120 วัตต์ รวมทั้งยังมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล AMOLED QHD Plus Refresh Rate 110 Hz ช่วยให้การใช้งานเนี่ยลื่นไหลนะครับ บนบอดี้สุดแกร่งที่ผลิตจากเซรามิก แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลในข้างต้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่มีเบาะแสของทาง Realme นะครับเตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือระดับเริ่มต้นรุ่นใหม่จากตระกูล Realme C Series อย่าง Realme C30 ล่าสุดนะครับได้มีการปล่อยภาพ render ของตัวเครื่องแบบชัดๆออกมาให้เราได้ชมกันเพิ่มเติม Realme C30 จะมาในดีไซน์ที่ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับด้วยของตัวเครื่องเนี่ยคล้ายทรงเหลี่ยมนะ Realme C35 จะมาพร้อมกับหน้าจอที่ไร้ขอบทรงหยดน้ำและมีฝาหลังดีไซน์ใหม่หมดจดนะครับกับลวดลายคล้ายกระเป๋าเดินทางของเขาโดยจะมีกล้องหลังเพียงตัวเดียวนะครับและในส่วนของสีที่มีจำหน่ายเนี่ยก็จะมี2สีชิปเซตที่ให้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับแต่น่าเสียดายตรงที่ เป็นพอร์ตการเชื่อมต่อการชาร์จแบบ Micro USB นะ แล้วก็หูฟัง 3.5 มิลมีมาให้ใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับ Realme C30 นั้นเนี่ยคาดการณ์ว่าจะใช้ชิปเซ็ต Unisoc จับคู่กับ RAM 2 GB และก็3 GB ครับ ส่วน ROM 32 มีหน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.58 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ครับ มีแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์โดยทำงานอยู่บนระบบ Android Gold Edition ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า Realme C30 นั้นจะเปิดตัวเป็นทางการภายในเดือนมิถุนายนนี้ ทางนี้นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะ ว่าจะมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับในส่วนนี้ด้วย
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย